สวัสดีค่ะ นี่เป็นสถานีรถซับเวย์ Hudson Yard นะคะ จะมีรถซับเวย์อยู่สายเดียวคือสายเจ็ด สถานีเป็นสถานีสุดท้าย เป็นสถานีปลายทางนะคะ สถานีนี้คือสถานี สามสิบสี่ Hudson Yard ค่ะ ถ้าหากขึ้นไปข้างบน มันจะมีบันไดขึ้นไปข้างบนบนนั้นนะคะ ก็จะมีบันไดเลื่อนที่ชันมากแล้วก็สูงมากค่ะ อันนี้ อันนี้ คันนี้ก็จะออกไป มันจะมีบันไดเลื่อนที่ชันแล้วก็สูงมากค่ะ พอออกไปมันก็จะ มันก็จะไป ไปที่สถานที่ที่เราต้องการไปเที่ยวได้เยอะเลยค่ะ อย่างไปเดินที่ไฮไลน์ ไฮไลน์นั้นก็คือ อ้อลืมบอก สายเจ็ดนั้นวิ่งจาก สามสิบสี่ Hudson Yard ไปจนถึง Main Street Flushing นะคะ จากนี้ไปถึง Main Street Flushing ก็ประมาณชั่วโมง อาจจะชั่วโมงกว่านิดๆค่ะ ต้องหลบคนก่อน พอรถซับเวย์จอด คนเขาก็จะขึ้นไปกวาดทำความสะอาดค่ะ พอออกจากหลุมซับเวย์หมายถึงต้องขึ้นไปข้างบนนู่นนะคะ ออกจากหลุมซับเวย์ไปแล้ว ก็ไปเดินที่ไฮไลน์ ไฮไลน์นั้นเมื่อก่อนเป็นสถานีรถไฟ เขาไม่ใช้มาร้อย ร้อย ร้อยกว่าปีนิดๆค่ะ ตอนนี้ก็กลายเป็นที่ท่องเที่ยวค่ะ คนที่มานิวยอร์กซิตี้ก็จะไปเดินที่ไฮไลน์ เดินชมวิว ก็จะมองเห็นแม่น้ำฮัดสัน จากไฮไลน์นั้นก็สามารถที่จะ คือมาหลายจุดนะคะ นอกจากไฮไลน์แล้วก็เริ่มออกพอหลุดจากหลุมซับเวย์นี้ไป เดินไปไม่ไกลก็จะไปที่สถาน เอ่อ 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 ตึก Empire State ค่ะ นึกไม่ออก อู้ ไปได้หลายจุดมาก เพียงแต่ให้นั่งรถซับเวย์มาตรงนี้ ตรงบันไดเลื่อนค่ะ หน้า มัน มันสูงชันมากค่ะ ถ่ายรูปออกมาก็สวยสวย สถานีนี้น่าจะสร้างเสร็จประมาณห้าปี คิดว่าประมาณห้าหรือหกปีนะจำไม่ได้ค่ะ สถานีรถซับเวย์ในนิวยอร์กซิตี้มีเยอะ มีรถซับเวย์หลายสายมากนะคะ สถานีที่มีรถซับเวย์ผ่านมากที่สุดคือ Times Square forty-second Times Square โอมีหลายสายตั้งแต่สายหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สาย A สาย C สาย E สาย N สาย F สาย R โอ้จำไม่ได้ค่ะ มัน มันหลายสายมากที่ Times Square นะคะ สถานีรถซับเวย์ในนิวยอร์กซิตี้จะมีทั้งที่ใหม่ๆแบบนี้ แล้วก็เก่าๆ เพราะว่า ใช้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชั่วโมง ยกเว้นช่วงที่มีไวรัสระบาดนะคะ รถซับเวย์หยุดบริการตั้งแต่ตีหนึ่งถึงตีห้าเพื่อทำความสะอาดทั้งสถานีแล้วก็ในตัวรถซับเวย์ด้วยค่ะ บางสถานีนั้นอย่างเช่นสถานี เอ๊ะใช่ฟูลตันหรือเปล่าค่ะจำจำไม่ได้ สถานีนั้นนะคะ มันจะมีทางไปสู่ เอ่อ โอ้ยนึกไม่ออกต้องขอโทษด้วยค่ะ นึกไม่ออก โอ้ยวันนี้อากาศร้อนมากค่ะ เออ นั่นอีกคันหนึ่งมาคันนี้ออกค่ะ คันนี้ออก คันนั้นกำลังมา อากาศร้อนค่ะ ไปไชน่าทาวน์กลับมา หิ้วหมาไปด้วย ไปไชน่าทาวน์ซื้อข้าวเหนียวไงคะ ซื้อของได้มาไม่เยอะหรอก เพราะว่ามันหนัก แล้วก็ยังไม่กล้าที่จะกลับ ต้องมา นั่งตรงสถานีนี้ฆ่าเวลา ฆ่าเวลารอรถ shuttle bus ของ อพาร์ตเมนต์ เพราะว่ามันเดินหิ้วไม่ไหวค่ะ มันหนัก นั่นจอดแล้วนะคะ พอจอดคนทำความสะอาดเขาก็จะฟังนะคะ เขาจะบอกว่าให้ทุกคนออกจากรถ
This is a Queens-bound seven express train. The next stop is Times Square, forty-second Street.
อ่าคันนั้นออกแล้ว จอดปุ๊บออกเลย จากสถานีนี้ไปก็เป็นสถานีไทม์สแควร์ค่ะ เมื่อก่อนสถานีไทม์สแควร์เป็นสถานีสุดท้าย จากนั้นมาเขาเขาขยายมาที่สถานีนี้เป็นสถานีสุดท้ายค่ะ ออกจากรถซับเวย์แล้วค่ะ บัตรนั้นน่ะ บัตร เอ็ม ที เอ Card นะคะ บัตรที่ใช้กับรถซับเวย์สามารถนำไปใช้บนรถบัสได้หนึ่ง หนึ่งสายเท่านั้น หนึ่ง หนึ่งต่อเท่านั้นนะคะ แต่ต้องไม่ห่าง คือต้องไม่ห่างกันสองชั่วโมง ถ้าเลยสองชั่วโมงแล้วต้องจ่ายเงินใหม่ เอ๊ะ ทำไมมีรถมาทางนั้น เออ แปลกค่ะ นั่นค่ะ มันมีรถแล่นมาทางนั้นด้วย เออ แปลก จริงแล้วจะไม่มีรถมาทางนั้นนะคะ ไม่รู้ ไฮ <laughs> คนขับรถ คนขับรถซับเวย์เขา อุ๊ย แปลก ทำไมมันมีรถมาทางนั้น เออ อาจจะใช่ค่ะ <laughs> ทางนั้นรถมา ทางนี้รถไป หลงไปเองค่ะ โอ้ย มีคนเดิน เอ๊ะ ไม่ใช่นะคะ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่รถบริการ เห็นไหมคะ จะไม่มี จะไม่มีป้ายบอกว่าไปไหน นี่ไม่ ไม่ ไม่บริการค่ะ ปกติรถซับเวย์จะไม่ไปทางนั้น อ๋อ นี่เขาจะมาเริ่มบริการใหม่ตรงนี้ค่ะ แล้วรถซับเวย์บางสายก็ไม่ใช่ที่นั่งแบบนี้นะคะ ที่นั่งหันหน้าหันหลังชนกัน จะมีรถใหม่ๆออกมาทุกปีเลย ใหม่เอี่ยมเลย ทุกปีนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูไม่รู้ว่าเขาจะเปิดไหม อ้าว คันนั้นจะไปแล้วค่ะ คันนั้นไปแล้ว อันนี้เป็น Express Express นั้นจอดบางสถานี นี่เป็น Express นะคะ ถ้าหาก local เป็นรถ local นะ จอดทุกสถานีไปแล้ว ไปแล้วค่ะ เวลารถมาเขาไม่ให้ไปยืนตรงแผ่นเหลืองนะคะ เพราะว่ามันอันตราย นี่ค่ะ มีป้ายนี้ตั้งแต่มีไวรัสระบาด แล้ว ต่อไปคันนี้ก็จะออก หลบคนก่อนนะคะ นี่ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในรถนะคะ เอาของวางไว้ตรงนี้ก่อน จะพาเข้าไปดูในรถ ไม่เข้าไปดีกว่า คนเข้าไปเยอะแล้ว ไม่เข้าไปดีกว่าค่ะ เหมือนมีเสียงดนตรี โอ้ย สงสัยเสียงดนตรีจากข้างบน เนี่ย ปกติรถจะไม่ไปทางนั้น จะมาจอดอยู่ตรงนี้ ตรงแดงๆค่ะ คันจะไปไทม์สแควร์ก็จะไปทางนั้น รถซับเวย์มันขับได้สองทาง หัวกับท้าย นั่นมาอีกแล้วเห็นไหมคะ นั่นอีกคันหนึ่งมาอีกแล้ว ทุกกี่นาทีก็ไม่รู้นะคะ คันนั้นออก คันนี้มา สะดวกถึงได้บอกว่าอยู่ที่เมืองเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีรถส่วนตัว เพราะว่ารถส่วนตัวนั้นค่าจอดแพงมาก คัน คันนี้จะออกนะคะ ไป Flushing Main Street ส่วนคันนั้นมา คันนี้มา มีสายเดียวคือสายเจ็ด ที่ไม่มีคนนั้นเพราะว่าส่วนมากคนจะลงที่ไทม์สแควร์ค่ะ อันนี้จอด พอจอด พอจอดอีกสักประมาณไม่กี่นาทีคันนี้ก็ออก พื้นจะสกปรกหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวคนเขาก็มากวาด อันนี้คันนี้จะออกนะคะ เอ๊ะทำไมยังไม่ออกสักที ทำไมช้าจังสงสัยคันต่อไปเป็นคันนี้ ปกติไม่จอดนานนะคะ นี่แหละค่ะความสะดวกสบายของเมืองนี้รถซับเวย์เยอะมากแล้วรถบัสก็เยอะมันสะดวกสบายค่ะ ถ้ารถซับเวย์เที่ยวละสองเหรียญเจ็ดสิบห้า ถ้าหากซื้อมันจะมีซื้อแบบ unlimited เป็นสัปดาห์แล้วก็เป็นเดือนอันนั้นจะถูกลงนะคะที่ unlimited นั้นคือเราจะขึ้นลงกี่เที่ยวกี่เที่ยวก็ได้ค่ะแต่จำไม่ได้ว่าอาทิตย์หนึ่งเท่าไหร่ค่ะ เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยประมาณร้อย ร้อยห้าสิบเหรียญหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วค่ะ จำไม่ได้ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าไม่ไม่ได้ซื้อ unlimited มานานแล้วค่ะ รุ่นมาอีกคันนึงเห็นไหมคะวับวับตรงนั้นคันนี้ออก ในรถซับเวย์แอร์เย็นเจี๊ยบเวลาช่วงหน้าร้อนเนี่ยค่ะถ้าเห็นคันไหนที่คนว่างๆอ่ะอย่าพยายามเข้าไปนะบางครั้งคันนั้นน่ะแอร์เสียเช่นเดียวกับในช่วงหน้าหนาวคันที่ว่างๆนั้นนะคือ heat เสียค่ะ นี่คันนี้ออกแล้ว อันนี้เป็น express ค่ะ
Times Square, forty-second Street.
เนี่ยคันนี้เมื่อกี้คันนั้นออกคันนี้เป็น express เห็นไหมคะ เนี่ยมันจะมีคำว่า E X P คือ Express มันจะจอดบางสถานี ออกแล้ว โอ้ย โอ้โห แล้วสักเดี๋ยวก็จะมีมาถึงได้บอกว่ามันสะดวก สะดวกเดินทางสะดวกมาก เป็นเมืองเล็กๆแต่เดินทางสะดวกค่ะ นิวยอร์กซิตี้นี่เมืองเล็กกว่ากรุงเทพนะคะ ดู บริเวณนี้ ยังไม่มีรถมา มีหนูด้วยนะ อยู่ในรางรถซับเวย์มีหนู หนูหางยาวๆเหมือนหนูเหมือนหนูบ้านเราที่ที่กินได้นะคะ ไม่ใช่เป็นหนูตัวเล็กๆนะเป็นหนูตัวใหญ่หางยาวๆที่ไม่มีขนนั่นนะมาอีกแล้วค่ะ มาอีกคันหนึ่งแล้วเห็นไหมที่ยืนอยู่ไม่กี่นาทีค่ะมาหลายคันแล้วอ่ะรถค่ะ รู้สึกด้านนี้ช่วงนี้ Express นั้นจะเริ่มวิ่งประมาณ บ่ายสามค่ะ เป็น Express วิ่ง อันนี้น่าจะเป็น local อ่า คราวนี้ก็ดูด้านนี้ เดินด้านนี้ก็ออก
This is the last stop on this train. Everyone, please leave the train. Thank you for riding with the M T A New York City Branch.
This is a Queens-bound seven local train. The next stop is Times Square, forty-second Street.
เอ๊ะ ทำไมช้าจัง ยังไม่ออกสักทีคันเนี้ย ประมาณ ตอนนี้สิบสามนาทีแล้วเห็นไหมคะ รถออกไปหลายคันแล้ว ดูซิว่าในนี้สกปรกไหม เนี่ยค่ะ ข้างในที่นั่งก็จะเป็นแบบ อุ้ย มีคนอยู่คนหนึ่ง เนี่ยค่ะ ข้างล่าง มีคนอยู่คนหนึ่งเมื่อกี้ ติดรูปเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ จะพาขึ้นไปเดินขึ้นบันไดเลื่อนกลับไปชมวิวข้างนอกก็ไม่ได้ เพราะว่าของมันหนักหิ้วไม่ไหวจริงๆ ไว้พบกันใหม่นะคะ